สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูฝนนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะหลังจากที่คราวที่แล้วนะคะคุณครูให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปแล้วนะคะนักเรียนทำได้กันไหมเอ่ยนะคะวันนี้นะคะครูฝนจะมาอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะในเรื่องทักษะขบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าทักษะขบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างนะคะ ทักษะขบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเขาจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะคือหนึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะขบวนการทางวิทยาศาสตร์และสามจิตวิทยาศาสตร์นะคะ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งกันนะคะวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นขั้นตอนนะคะของการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะที่นักวิทยาศาสตร์ใช้แสวงหาความรู้เพื่อที่จะค้นหาข้อเท็จจริงที่เป็นคำตอบของปัญหาหรือสิ่งที่สงสัยนะคะซึ่งนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิทยาศาสตร์ได้โดยมีอยู่ทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะดังนี้หนึ่งนะคะ การระบุปัญหาหรือตั้งคำถาม สอง การตั้งสมมติฐาน สาม การรวบรวมข้อมูล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล และ ห้า การสรุปผลนะคะเรามาดูกันแต่ละหัวข้อมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ หนึ่งนะคะ การระบุปัญหา นะคะ หรือการตั้งคำถาม นั่นก็คือหัวข้อหลักนะคะ เวลาเราจะทดลองอะไรนะคะ เราจะต้องมีปัญหาก่อนนะคะ เราอยากรู้อะไรนะคะ เราจะต้อง กำหนดปัญหาก่อน หรือเราตั้งข้อสงสัยก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ ซึ่งปัญหาหรือข้อสงสัยต่างๆนี้นะคะ เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในการสังเกตต้องใช้ประสาทสัมผัสนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ และควรสังเกตสิ่งต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบทุกครั้งนะคะ อย่างเช่นเด็กคนนี้นะคะ เขาสังเกตเห็นที่ขนมปังนะคะ เขาบอกว่า เอ๊ะ มีอะไรขาวๆอยู่บนขนมปังนะ ดูเหมือนเป็นเส้นใยเกาะนะคะ อันนี้เขารู้จักสังเกตละ เวลาเราจะทานขนมปังนะคะ ถ้าขนมปังมีลักษณะอย่างที่เด็กคนนี้สังเกตนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรนะคะ เราจะต้องมีข้อสังเกตและมันทานได้ไหมนะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ ต่อไป สอง การตั้งสมมุติฐานนะคะ การตั้งสมมติฐานคืออะไร การตั้งสมมติฐานคือการคาดคะเนคำตอบนะคะ ของคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ เอาไว้ล่วงหน้า นั่นก็คือเราระบุคำตอบไว้เลยล่วงหน้า หรือการคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้านั่นเองนะคะ โดยใช้ข้อมูลหรือใช้ความรู้เดิมที่มีอยู่นะคะ ในการ ในการตรวจสอบหรือการสังเกตนะคะ เด็กคนนี้เขาก็เลยตั้งสมมติฐานนะคะ เอ๊ะ หรือว่าขนมปังนี้นะคะ น่าจะเป็นผงแป้งหรือเปล่านะคะ นะคะ เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ ต่อไปอันที่สามนะคะ ข้อที่สาม การรวบรวมข้อมูล เมื่อเราได้ปัญหาได้สมมติฐานแล้ว เราก็มารวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลนั้นก็คือการค้นคว้าหาคำตอบของปัญหานะคะ ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น สังเกต สำรวจ สืบค้นข้อมูล ทดลอง สร้างแบบทดลอง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็บันทึกผลเอาไว้นะคะ เด็กคนนี้เขาก็เลยไปค้นคว้าหาคำตอบ อ๋อ รู้แล้วนะคะ สิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นใยขาวๆบนขนมปังเขาเรียกว่าลานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่รู้จักการตั้งปัญหา ตั้งสมมุติฐานนะคะ เขาก็ไม่มีทางรู้เลยนะคะ ว่าสิ่งนั้นคือลา และลานั้นน่ะทานเข้าไปไม่ได้ ถ้าเกิดเด็กคนนี้เขาไม่ตั้งข้อสังเกต อ่า เขาก็จะทานขนมปังที่มีลาเข้าไปนั่นเองนะคะ ต่อไปการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ มาวิเคราะห์ผล แปลความหมาย หรืออธิบายนะคะ เพื่อนำไปสู่การสรุปผลนะคะ เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เขาไปศึกษามาว่าราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างเป็นเส้นใย เราพบราได้บนอาหารนะคะ หากเผลอรับประทานเข้าไปราก็จะทำให้เกิดอันตรายนะคะ นั่นเอง ต่อไปการสรุปผลนะคะ การสรุปผลคือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายละนะคะ ที่ ที่เป็นขบวนการทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือนะคะ สรุปข้อมูลที่เราวิเคราะห์ผลนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าอันที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะ ตั้งสมมติฐานไว้ตอนแรก ตั้งแต่ก่อนที่เราจะค้นคว้าหาข้อมูล ก่อนที่เราจะรวบรวมข้อมูลต่างๆนะคะ มันตรงกันไหมนะคะ และเราสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เราก็จะทำให้ มันก็จะทำให้เรารู้ว่า ราที่เราเห็นบนขนมปังนั้นน่ะ ไม่ควรรับประทานก็ควรทิ้งนะคะ ภาพสุดท้ายก็คือเป็นการทิ้งขนมปังนั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง หัวข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือทักษะขบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทักษะขบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ หมายถึงนะคะ หมายถึงความชำนาญและความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผล ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อสืบเสาะค้นคว้าหาความรู้และแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เขาจะแบ่งออกเป็นสองขั้นนะคะ แต่ละขั้นจะมีอยู่ทั้งหมด ทักษะแรกมีอยู่แปดทักษะนะคะ ได้แก่สังเกต จำแนกประเภท การวัดนะคะ ความสัมพันธ์และก็สเปซของเวลา การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล การใช้จำนวน การลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ การพยากรณ์ อันนี้คือพื้นฐาน แปด ทักษะแรกนะคะ ต่อไป ทักษะขั้นสูงนะคะ ซึ่งในระดับประถมนะคะ ยังมีใช้ไม่เยอะนะคะ มีทั้งหมด หก ทักษะนะคะ ได้แก่การกำหนดและการควบคุมตัวแปร การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ การตีความหมายข้อมูลและการลงสรุปนะคะ การทดลอง การตั้งสมมติฐาน การสร้างแบบจำลองนะคะ ขั้นสูงนี้นะคะ เราจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือการทดลอง การตั้งสมมติฐานนะคะ แล้วก็จะมีการสร้างแบบจำลองนะคะ ซึ่งอาจจะใช้บ้างนะคะ เป็นการ เป็น อ่า แล้วแต่การทดลองเนาะ ตัวอย่างนะคะ ทักษะขบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนต้องเรียนรู้และฝึกฝนนะคะ ให้เกิดความชำนาญนะคะ นั่นก็คือทักษะแรกคือการสังเกตนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักสังเกตเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีไม่ได้เลยนะคะ การที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะคะ จะต้องมีความสังเกต เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องรู้จักสังเกตนะคะ อันนี้คือทักษะอันแรกเลยที่เราต้องมีนะคะ สอง การพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์หรือการคาดคะเนนะคะ อย่างเช่นในดูในตัวอย่างเนาะ ลองดมกลิ่นดูซินะคะ ว่าอันนี้ถ่านหรือเปล่า เขามีกลิ่นไหม้ไหม เราลองเอาไปเผาไฟไหม มันจะมีไฟติดไหมนะ นะคะ คุณครูเดินเข้ามาแล้วก็ถามเนาะว่าหนูหยิบถ่านออกมาเล่นทำไมนะคะ เขาก็ อ๋อ อันนี้คือถ่านเหรอคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็คือต้องรู้จักสังเกต ทำไมมันมีกลิ่นไหม้ ทำ เอ่อ แล้วถ้าเราเอาไปเผาไฟมันจะติดไฟไหมนะคะ นี่คือการคาดคะเนนะคะ จนสุดท้ายแล้วคุณครูมาเฉลยเนาะว่า อ๋อ อันนี้มันคือถ่านนะคะ ต่อไปทักษะที่สามนะคะที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการจำแนกประเภทนะคะ นักเรียนต้องรู้จักการจำแนกประเภทนะคะ อันนี้เขาไปค้นคว้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนาะ อยากรู้จังเลยว่าในตู้เย็นเนี่ยเป็นถ่านชนิดใดนะคะ เพราะว่าเราเคยเห็นเนาะว่าเขาเอาถ่านนะคะ เอาไปใส่ในตู้เย็น เขาเอาไปใส่ทำไมเอ่ย นักเรียนลองค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ การที่จะเอาถ่านไปใส่ตู้เย็นนะคะ ถ่านมีกี่ประเภท เอาถ่านอะไรไปใส่ในตู้เย็นได้บ้างอะไรเงี้ย พอเขาไปถามคุณแม่นะคะ ก็จะได้รับคำตอบมา อ๋อ ถ่านอันนี้เอาไว้ เอาไว้ใส่ตู้เย็นเพื่ออะไรนะคะ แล้วได้มาจากอะไรนะคะ ก็คือหาคำตอบนั่นเอง จำแนกประเภทว่ามันมีประเภทไหนบ้างเนาะ ทำจากอะไรได้บ้างนะคะ ต่อไป ทักษะที่สามนะคะ การลงความเห็นข้อมูลเนาะ เขาก็นะคะ หยิบถ่านขึ้นมา แล้วก็สังเกตนะคะ ว่าลักษณะคล้ายท่อนไม้ ผิวขรุขระไม่เรียบ เหมือนถ่านอัดแข็งนะคะ ที่มีผิวเรียบ ก็คือลักษณะถ่านนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือสีผิวเหมือนกัน แต่ลักษณะพื้นผิวนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ จิตวิทยาศาสตร์นะคะ ด้านที่สาม จิตวิทยาศาสตร์นะคะ หมายถึงลักษณะนิสัยของบุคคลนะคะ ที่เกิดจากการศึกษาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้ขบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เช่น การสังเกตนะคะ ช่างสังเกต ช่างสงสัย เมื่อสังเกตแล้วสงสัยแล้ว เราก็ไปค้นคว้าหาคำตอบนะคะ มุ่งมั่นในการทำงานนั่นเอง อีกอันนึง คุณสมบัติของการนักเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะคะ มีจิตวิทยาศาสตร์ มีจิตใจที่ไปทางวิทยาศาสตร์เนาะ นั่นก็คือการสนใจ ใฝ่เรียนรู้ มีความซื่อสัตย์ต่อข้อมูลที่เราได้มานะคะ อ่ะ คนนี้นะคะ นักเรียนเห็นภาพเนาะ คนนี้คือ มารีกูรีนะคะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ค้นคว้าหาความรู้จนประสบความสำเร็จนะคะ มารีกูรีเนี่ยเขามุ่งมั่นในการทดลองใช้เวลานานหลายปีจนสามารถแยกแร่บริสุทธิ์ได้ธาตุชนิดใหม่ คือธาตุเรเดียมนะคะ จากเรื่องราวของมารีกูรีพบว่ามารีเป็นผู้มีลักษณะนิสัยของนักวิทยาศาสตร์นะคะ หรือมีจิตวิทยาศาสตร์ต่างๆที่ดีเช่น นะคะ ความรับผิดชอบ ความอดทนนะคะ กว่าเขาจะทำการทดลองนะคะ เรื่องธาตุเรเดียมได้เนี่ย ก็ใช้เวลานานหลายปีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า บทสรุปนะคะของเรื่องนี้นะคะ การที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดี การที่จะมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ต้องเริ่มจากนะคะ การใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ใช้ร่วมกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หลายๆทักษะ จนทำให้เราได้คำตอบนะคะ และทำให้เรารู้สึกสนใจทางด้านวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะ อันนี้คือขั้นตอนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ครูฝนมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หลังจากจบสไลด์นี้นะคะ ครูฝนจะให้ทำแบบทดสอบหลังเรียน นั่นก็คือแบบทดสอบอันสุดท้ายนะคะ ที่ของบทนี้เนาะ เป็นแบบทดสอบที่เราเคยทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวครูฝนจะตรวจดูนะคะ ว่าใครได้คะแนนมากหรือคะแนนน้อยกว่าเดิมนะคะ แล้วครูฝนจะเฉลยนะคะ ว่ามันตอบว่าอะไรเนาะ หลังจากที่คุณครูปล่อยแบบทดสอบหลังเรียนไปนะคะ วันนี้นะคะ ครูฝนอธิบายทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสไลด์หน้าเป็นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องร่างกายของเรานะคะ วันนี้สำหรับสไลด์นี้และเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นี้นะคะ ครูฝนขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ